คนที่เพ่งโทษคุณจับผิดคุณนะคะ ตัวเขาอะเป็นคนดีแค่ไหน มาเพ่งโทษคุณจับผิดคุณ คนที่มาดูคลิปนี้นะคะ มีคนมาหาเรื่องจับผิด หาข้อเสียของคุณนะคะ แล้วก็ด้อยค่าคุณ มาดูสิคะว่าคนที่หาเรื่องคุณน่ะเขามีดีแค่ไหนทำไมเขากล้ามาหาเรื่องคุณนะคะ ไพ่ King of Swords นะคะ ตัวเขาอะยิ่งกว่าคุณอีกนะคะทำผิดทำบาปร้ายแรงยิ่งกว่าคุณอีกทำชั่วทำเลวเยอะมากเลย เป็นระดับราชาดาบนะคะ ดีไม่ดีอาจจะเคยฆ่าคนตายด้วยซ้ำนะไพ่ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เป็นไพ่ที่เหมือนกับเป็นคนโหดเหี้ยมใจร้ายใจดำอะค่ะ แล้วทีนี้เขาจะได้รับกรรมอย่างไรนะคะ ที่เขาเที่ยวมาว่าคุณแล้วก็ทำบาปทำชั่วเยอะเนี่ย ไพ่หนึ่งดาบนะคะ หัวตั้งเขาก็จะโดนกฎหมายเล่นงานนะคะ โดนผู้ที่มีอำนาจบารมีสูงเนี่ยส่งดาบลงมาทิ่มแทงเขา ให้เขาได้รับกรรมค่ะ ถ้าคุณคิดว่าพลังงานนี้นะคะ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตัวคุณ คนที่มาเพ่งโทษคุณจะได้รับกรรมจริงๆนะคะ ให้คุณพิมพ์น้อมรับคำทำนายค่ะ และถ้าคุณคิดว่าใครมีพลังงานใกล้เคียงกับคุณ ก็แชร์กระจายไปให้เขานะคะ ถ้ากดใจกดติดตามอาจารย์อาจารย์จะขอบพระคุณมากค่ะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ ครอบครัวของคุณและพวกพ้องทั้งหมดของคุณ มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาคุณครอบครัวและพวกพ้อง ทุกภพทุกชาติไปนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ